นายคนนี้เป็นพี่ชายครับน้องสาวจะวานให้โทรเรียกมอเตอร์ไซค์วินเข้ามารับก็ปกติอะนะ
หึ
พอเรียกวินมอไซค์ให้หนูหน่อยสิหนูจะออกไปข้างนอก
อ่าได้ได้แต่แกยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
หนูอาบแป๊บเดียวแหละ ปากซอยอะตั้งไกล กว่าวินจะมา หนูอาบแป๊บเดียวแหละ
อ่ะอ่ะไปอาบน้ำไปแกเอาเอาพี่เอาโทรโทร
ฉันเรียกให้
นี่วินที่เรียกมาละ
มอเตอร์ไซค์วินไปแล้วครับอ่า รอประจำ
<laughs>
เอ้ยเจ้านี้ให้รอประจำให้รอตลอดเนี่ย ในระหว่างรอทำอะไรดีนะเอ้ย
ยังไงยังไง
อ้าวเฮ้ยแม่ที่ขัดรองเท้าขอยืมหน่อยนะยืมก่อนยืมก่อน
อ่ะ อ่ะ
ขัดรองเท้านี่นะว่าในระหว่างรอ
อ้าวอ๋อทำไรอ๋อขัดรองเท้าฆ่าเวลาเอาเอาเอาขัดรองเท้าเออดี
เออ
ไม่เสียเวลาเปล่าแม่ เฮ้ยอะไร
มันแอบดูเราอาบน้ำแล้วก็ช่วยตัวเอง
ว้ายไม่ช่วยเขาขัดรองเท้าไม่ได้แอบดูอะไรน้องเลยเขาขัดรองเท้า
พี่
อะไรมีอะไรมีอะไร
อย่าฟ้อง
ดูไอ้นั่นดิมันแอบดูหนูอาบน้ำอ่ะแล้วก็ช่วยตัวเองด้วยอ่ะ
โอ้โหไอ้นี่ก็เลิกขัดรองเท้าสักทีเฮ้ยมันเหมือนน่ะ
เอ็งแอบดูน้องสาวข้าอาบน้ำเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นเขาขัดรองเท้าเอ้ย ไอ้แล้วมันไม่รอเลยปะโถโอ้โหถึงกับล่วง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มานี่มานี่ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยผมทำไมอะครับ
ก็เอ็งแอบดูน้องสาวข้า
ฮะไม่ได้แอบดู
ไม่ได้แอบดูแล้วเมื่อกี้ทำอะไร
ขัดรองเท้าขัดรองเท้า
เงาวิ้งเลย
ครับเนี่ยขัดอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจต่อยผมทำไมอ่ะ
ถึงกับลวงโอ้ยเรื่องนี้มันจะโทษอะไรได้นอกจากเจ้ากรรมนายเวรอ่ะเขาทวงอ่ะพี่วินหรือจะโทษท่าขัดรองเท้าของพี่ดีแหมแต่มันเหมือนเหมือนนะ